ความสัมพันธ์ระหว่างเซี่ยงซู่และเฉินซิงแน่นแฟ้นขึ้นกว่ายามแรกแจอ ทว่าในขณะสืบเสาะข้อมูลเกี่ยวกับไข่มุกติ้งไห่ กลับได้รู้ความเป็นมาของเซี่ยงซู่ ระเหหนไปตามสายน้ำ เซี่ยงซู่และเฉินซิงก็มาถึงดินแดนทางใต้ ณ เมืองเจี้ยนคัง จุดแบ่งเขตปกครองบนแผ่นดินที่ระส่ำระสาย พวกเขาสองคนได้บังเอิญพบสหายเก่าที่แยกย้ายกันก่อนขึ้นเหนือ บรรดาบัณฑิตที่ได้ล่วงรู้ว่าเซี่ยงซู่เป็นชาวนอกด่าน ต่างลุกฮือขึ้นจะหักหาญ ทว่าปราดใดใครเล่าจะปะทะฝีปากชนะเฉินซิงได้ สามคนผจญภัยเหมือนเก่า เฉินซิงหมายสืบเสาะข้อมูลของโรคระบาดและไข่มุกติ้งไห่ แต่กลับได้รู้ความเป็นมาของเซี่ยงซู่ มาร่วมติดตามการผจญภัยสุดยิ่งใหญ่กับนิยายวายกำลังภายในที่นำมาทำเป็นแอนิเมชั่นจนทุกคนรอคอยจากผลงานของเฟยเทียนเย่เสียง ในบันทึกติ้งไห่ฝูเซิง ลำนำเทพนักรบสยบมารฟ้าเล่ม 3